ปัญญา แต่ว่าไม่ได้มีสิ่งซึ่งเหมือนชาวพุทธเวลานี้เข้าใจว่า จะต้องทำอะไรกัน เช่นบวชนะคะ บวช ทำไมตั้งมากมาย ร้อยรูป พันรูป หมื่นรูป แสนรูป จนถึงล้านรูปเนี่ย บวชทำไม ไปเที่ยวขอร้องเข้ามาบวช ไปเที่ยวจ้างเข้ามาบวช บวชทำไม นี่ก็แสดงเห็นว่าชาวพุทธเผินนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ชาวพุทธแน่นอน ถ้าเผินอย่างนี้ แต่ถ้าใครเข้าตาใครก็ตามที่มีความเคารพ ในพระบรมศาสดาสูงสุดเหนือสิ่งอื่นใด จะไม่เผินเลย แต่ทุกคำนี้ต้องชัดเจน เคารพในพระภิกษุถูกต้อง แต่ต้องเป็นภิกษุในธรรมวินัยเท่านั้น ไม่ใช่หมายความว่าใครก็ได้ ไปถูกเกณฑ์มาบวช หรืออยากจะบวชก็บวชนะคะ แล้วก็ไปนั่งกราบไหว้คนซึ่งไม่ใช่พระภิกษุ ด้วยเหตุนี้นะคะ อุบาสกอุบาสิกาเป็นส่วนหนึ่งของพุทธบริษัท มีหน้าที่ต่อบริษัททั้งสี่ ซึ่งสมัยนี้ก็เหลือเพียงสาม ต้องศึกษาธรรมะอย่างละเอียดรอบคอบ จะเป็นส่วนน้อยสักเท่าไหร่ก็ยังดีนะคะ ที่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะได้ไม่อันตรธาน เพราะเหตุว่าใครก็ตามที่ไม่ได้เข้าใจธรรมะ พระพุทธศาสนาอันตรธานแล้วจากเขา ไม่เหลือเลย ไม่ว่าจะกี่คนก็ตาม แต่เมื่อมีความเข้าใจถูกต้องนะคะ แล้วก็ ไม่ประมาทเลย และก็รู้ว่ามีหน้าที่ที่จะต้องกระทำในฐานะที่ได้ความรู้มาจากใคร พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วจะไม่รักษาพระธรรมคำสอนของพระองค์เพื่อคนอื่น เหมือนอย่างที่พระองค์ตั้งพระทัยไว้ว่าจะบำเพ็ญบารมีเพื่อคนอื่น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยกันรักษาสิ่งซึ่งมีค่าที่สุดเพื่อคนอื่นต่อไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นผู้ที่ไม่ประมาทอย่างยิ่ง แล้วก็ทั้งชีวิตนี่ก็คือว่าไม่เปลี่ยนแปลง หมายความว่าถ้ามีความเข้าใจแล้ว ก็ความเข้าใจที่ถูกต้องเนี่ยจะได้สะสมสืบต่อไปข้างหน้า ไม่เช่นนั้นแล้วก็สะสมความเห็นผิด แล้วก็ชักชวนให้คนอื่นเกิดความเห็นผิดด้วย เพราะฉะนั้นภัยใดๆไม่มีจากการพูดความจริง และคำจริงซึ่งเป็นวาจาสัจจะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ค่ะ ทุกคำต้องแต่ละคำทีละคำ เพราะฉะนั้นก็เชิญชวนทุกคนนะคะ ให้ศึกษาธรรมะทีละคำ จนกระทั่งมีความเข้าใจในคำนั้นมั่นคง เช่นปฏิปัตติ ไม่ใช่ชวนกันมาปฏิบัติธรรมะ แต่ต้องรู้ว่าปฏิปัตติคืออะไร
แค่แค่ว่าคำว่าธรรมะเขาก็ไม่ แค่คำว่าธรรมะเขาก็ไม่รู้จักแล้วค่ะอาจารย์
ค่ะ ทางมูลนิธิก็พยายามทุกอย่างทุกทางนะคะ ที่จะให้คนเข้าใจตามลำดับตั้งแต่ต้น เพราะเหตุว่าถ้าไม่มีความเข้าใจตั้งแต่ต้นเป็นพื้นฐาน แล้วจะไปเข้าใจอะไรเมื่อไหร่ได้ก็ผิดหมด
นึกว่าเขาไปวัดเพื่อทานอย่างเดียวเพื่อทำบุญให้ทานอย่างเดียวเท่าที่เท่าที่ปฏิบัติกัน
ค่ะไม่ต้องไปวัดให้ทานได้ไหม
ได้ค่ะ
แล้วทำไมไปวัด เพื่ออะไรคะ คิดดีๆคิดดีๆเห็นไหมคะ
อยากได้บุญมากๆค่ะ
ไม่พ้นจากความอยากของตัวเอง แต่รู้ไหมว่าเป็นการไปทำลายพระพุทธศาสนา
ท่านอาจารย์คะเมื่อกี้ที่กลับมาเรื่องที่อุบาสิกาที่เมื่อกี้พี่อรวรรณพูดเรื่องศีลและท่านอาจารย์ถามกลับมานะคะที่อาจารย์ถามว่าอ่าท่านอาจารย์ถามว่ารักษาศีลน่ะเข้าใจศีลหรือเปล่าทีนี้จากที่เราเห็นกันเนี่ยคือเขาก็เข้าใจในความหมายท่านอาจารย์เนี่ยค่ะคืออย่างไรอะค่ะ
แน่หรือ
เพราะว่า
เขารู้จักศีลไหม
สมมุติว่าคนที่รักษาศีลทั่วไปอ่ะความเข้าใจเขาก็คิดว่าศีลน่ะคือคือหมายถึงว่าเออปฏิบัติอย่างไรถึงจะเป็นศีลสมมุติว่า
แต่ไม่รู้จักศีล ไม่เข้าใจศีล
ใช่ค่ะถ้าเอาเข้าใจว่าถ้าถ้าเกิดตอบแบบนี้ท่านอาจารย์ก็ต้องตอบว่าเขาไม่รู้จักศีลใช่ไหมคะแต่โดยทั่วไปแล้วอ่ะ
เขารู้ว่าศีลมีอะไรบ้างกี่ข้อ แต่เขาไม่รู้จักสักข้อ
ใช่ค่ะท่านี้ท่านอาจารย์ต้องให้ความเข้าใจว่าถ้าถามเขาว่าเขาเข้าใจว่าศีลคืออะไรสมมุติว่าถ้าเขาบอกทุกอย่างว่าเขาเข้าใจอย่างเงี้ยอาจารย์ก็บอกว่าอันนั้นไม่ใช่ศีลอันนั้นไม่ใช่เข้าใจ
เขาบอกทุกอย่างที่เขาเข้าใจไหนลองบอกสิ
ก็เช่นเขาก็เข้าใจว่าศีลคือความประพฤติความปฏิบัติที่ดีที่เขาทำใช่ไหมคะอ่า
ฮะ ใช่แค่นี้ก่อน
ค่ะ
คือทีละคำศึกษาธรรมะนี่ต้องละเอียดมาก
นี่ไม่ใช่แอลนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แอลแอล
คนอื่นที่ฟัง คนอื่นที่ฟัง
ใช่ใช่
คนอื่นที่ฟังจะได้เริ่มเคารพในพระธรรมทีละคำ
ใช่ค่ะ เพราะว่า
ว่าเป็นสิ่งซึ่งยากที่จะเข้าใจได้
ใช่ค่ะแต่เพราะว่าบางทีมันก็มีความขัดแย้งกับว่าเวลาเราฟังเราเข้าใจว่าศีลคือแบบนี้แบบนี้แบบฟังท่านอาจารย์ใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนค่ะ ศีลคือแบบนี้แบบนี้เนี่ยฟังมาจากใคร
คือหมายถึงว่าถ้าเราพูดไม่ละเอียดโอเค
ไม่ละเอียดก็คือไม่ใช่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ไม่ละเอียดไม่ได้โอเคค่ะ คือศีลที่ศึกษากับท่านอาจารย์
เพราะฉะนั้นก่อนอื่นนะคะ กลับมาทบทวนว่าฟังใคร
ได้ค่ะ
ฟังมาจากใคร ฟังคำของใคร เขาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเปล่า เขาเขาศึกษาละเอียดหรือเปล่า
แบบ ค่ะก็คือ
ถ้าเขาศึกษาละเอียดนะคะ เขาจะต้องให้ความเข้าใจคนอื่น ไม่ใช่ให้คนอื่นทำ โดยที่ว่าไม่มีความเข้าใจเลย เพราะว่าพระธรรมทั้งหมดนะคะ ทุกคำเพื่อเข้าใจ มีประโยชน์อะไรที่จะทำอะไรโดยไม่เข้าใจ และทำไปเพราะคิดว่า
อืม
นับถือพระเจ้าแต่ความจริงไม่ได้นับถือ เพราะว่าไม่ได้ศึกษาแต่ละคำ
ขณะนั้นนะคะเขามีเจตนาที่จะทำดี
เขาค่ะ
เขานะคะค่ะเป็นเขาที่
ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา
อื ม
คุณจะทำอะไรของคุณได้ทั้งนั้น จะทำดีทำชั่วไม่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา
แม้ว่าสิ่งนั้นที่ ใครมองก็เป็นความดี
ก็ชะ เยอะแยะไปเขาก็ทำดีกันทั้งโลกอะ
เยอะอ๋อ
แต่เขาก็ไม่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาเลย
แล้วถ้าเราเขาไม่ใช้คำว่าศีล
ค่ะ
ถ้าเราไม่ใช้คำว่ารักษาศีล
ค่ะ
แล้วเขาก็ทำดีอย่างเงี้ย
ค่ะ เขาก็ทำดีแต่เขาไม่ใช่ผู้ที่ได้ฟังพระธรรมที่จะรู้ว่าไม่มีเขา
ก็หมายถึงเป็นการทำ
เป็นคำ
ไม่ประกอบด้วยปัญญา
ใช่เอา
เราไม่เอาอย่างนั้นนะคะ
ไม่ไม่เอาอย่างนั้นเอาเอาเอาเข้าเรื่องศีลอย่างเดียว
ค่ะไม่เอาอย่างนั้น คือเอาเพียงแต่ว่าเขาคิดว่าเขาตามพระพุทธศาสนา แต่ถ้าใครก็ตามเป็นคนตรงและไม่เข้าใจธรรมะ ก็ต้องรู้ว่าเขารักษาศีลด้วยตัวเขาเอง ไม่ใช่ว่าตามที่เขาได้ฟังธรรมะ
อย่างเราฟังธรรมะเราก็เข้าใจว่าศีลเนี่ยคือปกตินะคะปกติที่เป็นไปในขณะนั้น
ของอะไร
ของธรรมะ
ธรรมะอะไร
ของธรรมะคือของจิตเจตสิก
ใช่
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่ารูปไม่มีศีล
ค่ะรูปไม่มีศีลเพราะฉะนั้นก็คือเราก็เข้าใจแล้วพอแล้วเราก็มีเหตุมีผลว่าอ๋อขณะนั้นมีกุศลมีอกุศลแล้วก็
ไม่ เราจะต้องรู้ว่าเป็นธรรมะที่ลืมไม่ได้เลย แม้แต่ศีลก็เป็นธรรมะ
ค่ะอ๋อศีลก็เป็นธรรมะ
ใช่
ทีนี้พอเวลาที่
ไม่ใช่เราไงคะ
ไม่ใช่เราค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาถ้าทุก
แต่ถ้าจะรักษาศีลเพื่อเราก็ผิดอีกแล้ว
พอทุกอย่างที่เขาทำเนี่ยถ้าจะเป็นอะไรกุศลอกุศลถ้ามันกลับเข้ามาที่เราปุ๊บเนี่ยมันก็ผิดบททุกอย่างเลย
เขาไม่ได้เข้าใจว่าเป็นธรรมะ เพราะฉะนั้นจะใช้คำนี้ไม่ได้
ท่านอาจารย์คะถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นนะคะเหมือนกับว่าไม่เข้าใจเลยท่านอาจารย์ ให้ความเข้าใจยาวๆแบบ
ยาวๆคือพระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไร
หมายถึงว่าหมายถึงว่าถ้าบอกโอเคหนูเป็นคนรักษาศีลนะคะ
ทั้งหมด ค่ะ โอเคก็ตามแต่ บอกมาเลยรักษาศีลก็รักษาไปไม่เกี่ยว
อ่ะ แล้ว อาจารย์บอกว่าหนูอ่ะไม่เข้าใจว่าศีลคืออะไร
ค่ะ ค่ะ
ท่านอาจารย์ขอคำ
พระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไร
ตรัสรู้ความจริง
ค่ะ เพราะฉะนั้นศีลจริงไหม
ศีลก็จริง
จริงคือเดี๋ยวนี้มีศีลไหม
มีค่ะ
ศีลอะไร
ไม่ทราบค่ะ
อ่ะ ไม่ทราบก็คือไม่รู้
เห็นไหม
แต่ขณะที่
กุศลศีล
ที่
อกุศลศีล
ขณะที่สนทนาเพื่อความเข้าใจขณะนั้นเป็นกุศลศีล
ใช่ ใช่ ใช่
เราไม่มีเราเลยไม่มีเราเลยค่ะ
ไม่มีทางรู้ไม่มีทางรู้
ใช่
ฟังธรรมะเพื่อเข้าใจธรรมะทั้งหมดว่าไม่ใช่เรา
ทุกๆขณะ
เป็นธรรมะทั้งหมด
คือเมื่อกี้พูดถึงเรื่องศีลนะฮะมันก็ตอกย้ำให้ให้ผมเข้าใจมากขึ้นคือขณะนี้เดี๋ยวนี้ เข้าใจคือเป็นกุศลศีลแล้วทีนี้กุศลศีลที่ ขณะนี้เดี๋ยวนี้เข้าใจในที่อาจารย์พูด
คุณหมอทำไมรู้ล่ะ
ก็เข้าใจที่อาจารย์พูด
ไม่เรียกว่าเป็นกุศลศีลนะทำไมรู้
เพราะว่าก็ใช่ครับ คิด ใช่เพราะว่าเป็นเป็นความเข้าใจก็เป็นกุศลจิต
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย ถ้ารู้จักศีลก็ต้องรู้จักธรรมะ
ครับใช่ครับแล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าจริงๆ ผมยังเป็นปุถุชนยังไม่เคยมีตัวจริงของธรรมะ
และเป็นธรรมะหรือเปล่า
ก็เป็นธรรมะครับ
เริ่มรู้ว่าเป็นธรรมะไม่ใช่เรา
ครับครับทีนี้
นี่คือเบื้องต้น
เพราะฉะนั้นกุศลศีลอันยิ่งใหญ่จริงๆก็คือ ตัวจริงของธรรมะให้เข้าใจเท่านั้นเอง
ถึงความเป็นพระอรหันต์
อ๋ออ๋อครับ
ขาดปัญญาไม่ได้ ขณะที่
ถูกต้องค่ะ
ความเป็นธรรมะทุกขณะ
ถึงจะรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่เช่นนั้นไม่มีวันที่จะรู้จักเลย ฟังคำของใครก็ไม่รู้
แต่ก็ยากมาก
สรรเสริญพระพุทธเจ้าหรือเปล่า มีหรือที่จะง่าย ถ้าง่ายจะบำเพ็ญพระบารมีถึงที่มากมายที่คนอื่นทำไม่ได้เลย
เพราะฉะนั้นคนที่มีกายวาจาดีใจดีประพฤติปฏิบัติดี ก็เรียกว่าเป็นคนที่เอ่อ เอ่อเดี๋ยวก่อนนะคะก็คือเป็นเอ่อจริงๆก็คือเป็นกุศล
จริงๆ จริงๆก็คือธรรมะทั้งหมด
เป็นธรรมะทั้งหมดใช่ไหมคะ
ผ่านคำนี้ไม่ได้ เพื่อที่จะได้รู้ว่าเป็นธรรมะจริงๆ ทั้งหมด
ต่อก็
ท่านอาจารย์ค่ะ
ต่อ
ท่านอาจารย์บอกเน้นว่าทุกขณะเป็นธรรมะทุกอย่างเป็นธรรมะเพื่อให้เข้าใจขณะนี้ว่าธรรมะ
นั่นนะคะ คือจุดประสงค์กว่าจะถึงไม่มีเรา
แต่ละอย่าง ค่ะ
ไม่งั้นเราจะศึกษาทำไม
ทุกคำเพื่อส่องถึงความเป็นธรรมะ
ทั้งหมดค่ะต้องเป็นธรรมะ มั่นคงขึ้นมั่นคงขึ้นจนกว่าจากพระพุทธเจ้าหรือเปล่าล่ะ
เลย
เขาตู่ใช่ไหม
ไม่ค่ะมันเป็นเขาทั้งหมดที่ทำอะค่ะ
เท่ากับเป็นเป็นโมฆะใช่ไหมคะอาจารย์
โมฆะคืออะไร
แอลอยากได้แบบ
ก็คือแบบว่า
กุศลไม่เป็นโมฆะแต่เขาไม่รู้
เพราะฉะนั้นพูดแต่ละคำเนี่ยนะคะ เราเคยพูดคำที่เราไม่รู้จักตั้งแต่เกิดจนตาย จนกว่าจะได้ฟังพระธรรมเมื่อไหร่ เมื่อนั้นแหละเราจะเข้าใจ สิ่งที่เราพูด
เพราะฉะนั้นที่คนใจที่คนไทยเรา
คนไทยหรือคนไหนก็ได้ทั้งโลก
ที่เรียก ค่ะ ก็ก็เอาคนไทยนี่แหละค่ะคือเราเชื่อฟังพ่อแม่ปู่ย่าตายายว่าอ่ารักษาศีลห้าคืออย่างนี้ที่น้อยพูดนะ
ใช่
ว่าข้อห้ามเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมคะเคยตามมาเพราะฉะนั้น
ไม่ผิด ไม่ผิด
คือน้อยคงจะพยายามที่จะถามว่าใช่ไหมคะต่อเลยว่าว่า
จริงๆแล้วอ่ะ เข้าใจเลยว่าขณะนั้นน่ะเป็นธรรมะไม่ใช่เรา
เข้าใจเองขอโทษ
เข้าใจเองค่ะ
ค่ะ
แล้วจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราบอกว่าคนนี้ดีคนนี้ประพฤติไม่ดี
ค่ะ
คนนี้กายวาจาไม่ดี
ค่ะ แต่เขาไม่รู้ว่าเป็นธรรมะ
คนนั้นเขาไม่รู้ค่ะเขาไม่รู้เป็นธรรมะ
ค่ะ
ขณะนั้นน่ะ ถ้าเราจะใช้ชื่ออ่ะก็ศีลเหมือนกันเราใช้ชื่อ
เป็นแน่ๆไม่ต้องใช้ชื่อแต่ไม่รู้ค่ะเป็น
ชื่อ ใช่ไหมคะถ้าเราจะใช้ชื่อ
เป็นทั้งหมดเวลาเนี้ย เป็นทั้งวิบาก เป็นทั้งกุศล เป็นทั้งอกุศล เป็นทั้งศีล เป็นทั้งล่วงศีลหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่ขณะนั้นจะเป็น แต่ว่าเขาไม่รู้ว่าไม่ใช่เขาเลย เป็นธรรมะที่เกิดดับสืบต่อ
ค่ะ เพราะความเข้าใจนี้ก็คือเข้าใจเลยว่า ไม่มีเราที่ไปปฏิบัติ
เพราะฉะนั้นพุทธศาสนิกชนอย่าลืมนะคะ ชาวพุทธคือผู้ที่ฟังพระธรรมด้วยความเคารพด้วยความละเอียดด้วยความมั่นคงว่าทุกคำเปลี่ยนไม่ได้ เพราะฉะนั้นธรรมะต้องเป็นธรรมะ ไปปฏิบัติอะไรล่ะ ใครล่ะ ผิดละ
ก็เป็นเราที่ปฏิบัติ
ทำลายพระพุทธศาสนาหรือเปล่า ในเมื่อพระเจ้าไม่ได้สอนอย่างนี้ไม่ได้ตรัสอย่างนี้
ก็ต้องเริ่มต้นใหม่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเริ่มต้นใหม่หมดเลยมาจากศูนย์ก็คือธรรมะคืออะไร
เพราะไม่รู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จึงต้องฟังพระธรรม จะไปฟังอะไรล่ะ ถึงจะรู้ได้
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นทุกขณะขณะเนี้ยเข้าใจว่าเป็นธรรมะ
เข้าใจยังไง
เข้าใจขั้นคิด
เข้าใจว่าเข้าเข้าใจว่าเป็นธรรมะทั้งหมดหมายถึงว่าเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยเกิด
เข้าใจว่ายังไง
ขั้นคิดใช่ไหม
ค่ะขั้นคิดทุกอย่างนะคะตอนนี้คือเขาคือฟังแล้วเข้าใจว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นธรรมะเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยไม่มีเราที่จะไปทำตั้งใจจงใจที่จะทำด้วยความเป็นเราแต่ขณะที่เราประพฤติดีปฏิบัติ
เราประพฤติดี
ปฏิบัติดี
ปฏิบัติดีหรือว่าธรรมะที่ดีเกิด
ธรรมะโอเคธรรมะที่ดีเกิดอะไรปุ๊บก็เป็นสังขารขันธ์ปรุงแต่งของคนนั้นเองของบุคคลนั้นเองเป็นธรรมะเอออย่าไปยึดถือว่าอันนั้นน่ะเป็นเราก็ผิดทันทีเลย
ของแต่ละหนึ่ง
อย่าไปยึดถือ ขนาดยึดถือก็รู้ว่าเป็นธรรมะ
ถึงไปยึดถือถึงไปยึดถือ
ไปยึดถือ
นะคะ
ก็เป็นธรรมะ
ก็ผิด
ไม่ไม่ก็เป็นธรรมะไง
ไม่ยึดถือก็เป็นธรรมะค่ะ
ยึดถือก็การยึดถือก็เป็นธรรมะ
ซ้อนไปอีกซ้อนไปอีก
เนี่ยใช่
แต่ถ้ารู้ถ้ารู้ก็
เข้าใจไงคะ
มันมันไม่มีอะไรเลยที่จะไม่ใช่ธรรมะก็ท่านอาจารย์พูดตั้งแต่ต้นว่าทุกอย่างคือธรรมะ
ละความยึดถือ
เพราะฉะนั้นจะคิดไปทางนี้จะผิดหรือจะถูกก็เป็นธรรมะ
นี่เป็นเหตุที่พระธรรมอันตรธานนะฮะ เพราะพอฟังแล้วคิดเองเยอะมากหมดเลย
อืม
ถูกถูกผิดผิด
อืม
พุทธัง สารนัง คัจฉา มิ ธัมมัง สารนัง คัจฉา มิ สังฆัง สารนัง คัจฉา มิ